สวัสดีค่ะ คำถามนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ครูได้ยินบ่อยมากเลย ครูคะเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาจริงใจหรือว่าเขาเสแสร้ง จริงๆแล้วอะค่ะไอ้ความจริงใจกับเสแสร้งข้อที่หนึ่งที่ครูอยากจะบอกเลยว่า ครูอยากให้พวกเราเชื่อในมนุษย์ก่อน เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องการเป็นคนดี นะคะ ครูยังไม่ได้บอกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนดีนะแต่ครูเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องการเป็นคนดี ลึกๆปรารถนาที่จะเป็นคนดีลึกๆมีความดีอยู่ในจิต เพียงแต่ว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันจะมีความกลัวไม่เหมือนกันเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเขาไปเจอชีวิตอะไรมาถูกไหมคะงั้นเขาอาจจะเจอเขากลัวคนไม่รักเขาจึงมีอาการบางอย่างที่ต้องมา ประจบ หรือแซงว่าทำอะไรบางอย่างหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวเราด้วยซ้ำที่เราทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อถ้าฉันประจบฉันจะอยู่รอด หรือเราอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าพูดความจริงเขาจึงต้องเสแสร้งทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เขารอด ฉะนั้นนะคะในการที่เราจะดูว่าคนคนนี้จริงใจโกหก เราต้องพิจารณาสองฝั่งหนึ่งพิจารณาจากตัวของเราก่อนไปพิจารณาจากคนอื่นไม่ได้พิจารณาจากตัวเราคืออะไร เราอะถ้าสมมุติพูดถึงในเรื่องของในเรื่องของความรักนะคะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาเรา เราอะจริงกับตัวเองพอหรือยัง เรากล้าที่จะให้เขาเห็นความจริงของเราหรือเปล่าว่าเฮ้ยเรามีจุดอ่อนข้อบกพร่องคืออะไรข้อเสียของเราคืออะไรครูไม่ได้บอกว่าการที่ให้เห็นว่าเรามีข้อเสียอะไรเนี่ยมันจะเป็นการที่เราจะไม่พัฒนานะคะการบางคนเนี่ยชอบคิดอย่างนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างเงี้ยรับได้ปะล่ะไม่ใช่นะคะ เรามีข้อเสียแล้วเรากำลังพยายามดูแลตรงนี้อยู่แต่นี่คือข้อเสียของฉันจริงๆนะฉันพยายามที่จะทำให้มันไม่ไปเดือดร้อนของเอ่อชีวิตใครนี่คือสิ่งที่ฉันเห็น ทีเนี้ยปัญหาคือพอเราไม่จริงกับตัวเอง เราก็จะเห็นเขาในแบบที่เราจะมี energy บางอย่างค่ะเมื่อคนที่ไม่จริงกับตัวเองเราจะมี energy ในการดึงความไม่จริงของคนคนนั้นอะเข้ามาอยู่ในตัวของเราด้วยไม่มากก็น้อยอ่า อ่ะถ้าสมมติพูดง่ายๆอย่างสมมติในที่ทำงาน ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะเป็นคนที่ มีความขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นหัวหน้าที่ขาดความเชื่อมั่น แล้วก็ขาดความรักนะคะเราก็อยากให้ลูกน้องรักเรา เนี่ยถ้าลูกน้องคนไหนประจบเราแซงมาหาเราว่าโอ้คิดถึงรักจังเลยนู่นนี่นี่นะเราก็จะเฮ้ยดี คือมันเริ่มจากปมของเราก่อนนึกออกไหมพอเรามีปมปุ๊บพอใครมาประจบซอบเราเราก็โอ้ happy ชอบทีนี้คนเขาก็เรียนรู้ธรรมชาติอะค่ะมนุษย์มันจะเรียนรู้ว่าฉันทำอะไรแล้วฉันรอดฉันทำอะไรแล้วฉันจะไม่รอดเขาก็จะเลือกทำพฤติกรรมพฤติกรรมนี้ทำแล้วรอดใช่ไหมอ่ะคนก็เรียนรู้กันแล้วโอ้ถ้าเกิดเสแสร้งแล้วมันมันจะรอดนะเจ้านายชอบคนแบบนี้คุณก็จะกรองคนที่เสแสร้งเข้ามาเลยไอ้คนดีๆ ของอะธาตุมันไม่เหมือนกันอะธาตุมันไม่เหมือนกันมันผสมกันยากไงบางทีคนมันบางคนก็บอกว่าโอ้ให้ไปเสแสร้งแบบนั้นทำไม่ได้นะคะฉันทำแบบนั้นไม่ได้ เราก็เลยจะเสพไม่เห็นเลยเราจะไม่เห็นเลยว่าคนที่เข้ามาหาเราจริงใจหรือเปล่าเพราะเราจะเสพความรัก ฉะนั้นเบื้องต้น กลับมารักตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าเออฉันฉันเป็นที่รักของฉันนะแล้วพอเรามั่นคงภายในจิตใจเราจะมีเส้นหนึ่งเส้นที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นแห่งความถูกต้องถูกใจส่วนหนึ่งถูกต้องเป็นอีกส่วนหนึ่งคนละเรื่องนะคะถูกใจเนี่ยมันทำงานกับปมถูกต้องอะทำงานกับการกรองด้วยสติปัญญานะคะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกเออเวลาใครมาชื่นชมมาถูกใจแต่เดี๋ยวนะสิ่งที่เขาทำถูกต้องหรือเปล่าเขาทำผิดอยู่หรือเปล่าอ่าถ้าเขาทำผิดเราก็ต้องบอกเขาบอกด้วยความเมตตาที่เรามีให้กับเขานั่นแหละว่าเฮ้ยสิ่งนี้นะมันไม่ใช่นะถึงเธอจะมาแบบนี้นะไม่ได้เธอสมมติว่า มีเอ่อ เด็กในที่ทำงานคนนึง มาสายแต่มาปุ๊บหูถือข้าวถือของมาฝากเราขนมนู่นนี่เอามาฝากเราแต่มาสายนะ เราก็ต้องเรียกเข้ามาคุยครูบอกครูก็จะบอกว่าเออขอบคุณมากนะที่ซื้อของมาฝากขอบคุณที่นึกถึงครู ทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เธอต้องปรับปรุงตอนนี้เธอมาสายนะเธอมาไม่เคยตรงต่อเวลาเลยในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาครูเช็คแล้ว สายสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นปัญหาละนะคะหนึ่ง เป็นปัญหาต่อโบนัสของเธอปลายปีขนมเนี่ยไม่ได้ช่วยนะครูต้องบอกก่อนขนมเนี่ยมันทำให้ครูรู้สึกดีที่เธอนึกถึงครูแต่ไม่ช่วยในการตัดสินโบนัสนะ สองถ้าครูมีเอ่อ warning สองครั้งแปลว่าจะมีการตัด incentive แล้วนะ ถ้ามี warning ถึงสามครั้งครูพิจารณาให้คุณจะอยู่หรือไปเลยนะ บนความถูกต้องพูดด้วยจิตเมตตาข้อที่ครูห่วงคืออะไรเราก็บอกเขาไปว่า ตอนนี้ทุกคนเขาจะมองเธอยังไง ถ้าเกิดเธอเอาซื้อของมาแล้วเธอมาสายถ้าครูไม่ทำอะไรเลย ครูเป็นหัวหน้าที่น่าเคารพไหมไม่ใช่ไหมนะคะไม่ใช่แค่ครูคนก็จะมองหนูยังไงเขาก็จะมองหนูว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เอาตัวรอดด้วยวิธีแบบนี้แล้วมันทำให้งานดีๆของเธอที่เธอมีอ่ะมันอาจจะเสียไปนะเออมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจเธอผิดว่าเธอเป็นคนประจบทั้งที่เธออาจจะไม่ได้ประจบก็ได้เธออาจจะรักและเอ็นดูครูแล้วเธอก็แค่มาสายเธอไม่ได้คิดว่าจะใช้สิ่งนี้มาประจบครูหรอกแต่คนจะคิดแบบนั้นแน่ๆมาครูก็จะพูดบนบนความถูกต้องและมีจิตที่เมตตาซ้อนลงไปในนั้นในการให้ให้โอกาสเขาในการปรับตัวแต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยขนมมามาสายเจ้าไม่ได้นั่นแปลว่าคุณเสพคุณไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกมันนะมันดีกับเรานั่นแปลว่าเรามีปม แปลว่าเรายังดิวกับความรักตัวเองไม่ได้เราถึงไม่กล้าพูด สิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่จำเป็น เห็นไหมคะมัวแต่ protect จริงๆเราไม่ได้ protect เขาเรา protect ตัวเองเรากลัวเขาจะไม่รักเราแค่นั้นเองนะคะฉะนั้นเราหรือเปล่าที่เป็นดูดคนเสแสร้งเข้ามาในชีวิตอ่าพอเขาไม่จริงแล้วเราทำทำเป็นโอเคเราเสแสร้งว่าโอเคหรือเปล่า ฉะนั้นนี่คือข้อที่หนึ่งที่เราพิจารณาจากเรา ข้อที่สองที่เราพิจารณาจากเขา ง่ายๆเลยเราก็ต้องดูว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้ประโยชน์ซ้อนลงมาในนั้นหรือเปล่านะคะเขาทำอะไรเพื่อเพื่อเราบางอย่างเขามีประโยชน์ซ้อนลงไปในนั้นหรือเปล่านะคะแต่ไม่ใช่อยากครูไม่อยากให้เรามองโลกในแง่ร้ายถ้าเรามีจิตที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอยากที่จะดีปรารถนาที่จะดี เราก็ต้องมองไปว่าโอ้เขาคงกลัวนะที่เขาทำแบบนี้ไม่ใช่แบบว่าไปนั่งระแวงคนทุกคนนะใครทำดีอืมประโยชน์ทับซ้อนประโยชน์ทับซ้อนอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีเพื่อนกันพอดีนี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่กลัวคนไม่รักเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นสองสุดโต่งไงจำได้ไหมที่ครูเคยบอกว่ากลัวอะไรจะได้อย่างนั้นกลัวคนไม่รักประเภทแรกก็คือเกรงใจไม่กล้าพูดกับอีกประเภทหนึ่งคือคิดลบไว้ตลอดเลยแกไม่ดีแกไม่ดีแกไม่ดีนึกออกไหมอันนี้ก็คือมาจากแพทเทิร์นที่เราระแวงโลกเราก็จะระแวงทุกคนในโลก ครูอยากให้มองอย่างนี้ค่ะว่า คำว่าเสแสร้ง มาจากการที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างหนึ่งเขาจะได้ประโยชน์จากเราสองเขาทำต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำลับหลังสิ่งที่จะรู้ได้คือเวลา เวลานะคะหรือการที่เราเปิดหูเปิดตาว่าเขาปฏิบัติกับเราแบบนี้แล้วเขาปฏิบัติกับคนอื่นแบบไหน นะอย่างสมมุติมีคนมาจีบเราโอ้โหเช้าถึงเย็นถึงเช้าถึงเย็นถึง กับคนอื่นในชีวิตเขาเขาปฏิบัติแบบไหน นะเขาดูวันนี้เขาดูรักพ่อรักแม่เรามากๆเลยแล้วเขารักพ่อรักแม่เขาหรือเปล่า ถูกไหมคะ ถ้าคนมันจริงอ่ะมันจริงกับทุกมิติ มันไม่มาจริงกับเราคนเดียวหรอกมันดีกับเราคนเดียวแล้วมันเลวกับทุกคนเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาแล้วนะคะว่ามันจะดีกับเราไปได้อีกนานแค่ไหนตราบเท่าที่เรายังมีประโยชน์กับเขาหรือเปล่านะคะคนบางทีที่เขาจริงใจเนี่ยเขาสามารถบอกเราได้ว่าอะไรผิดหรืออะไรถูกแต่บางทีคนเสแสร้งอะไรที่เราผิดก็ไม่กล้าพูดนะคะกลัวกลัวที่เราจะไปเกลียดเขาหรือเขาจะไม่ได้ผลประโยชน์ที่อันมีจากเราฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการพิจารณาเบื้องต้นคือเราดูตรงนี้แหละค่ะดูจิตของเราแล้วดูเขาดูเจตนาของเขาที่เขาทำว่าเขาทำเนี้ยด้วยรักเมตตาเราเอ๊ะมีประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าถ้ามันมีประโยชน์ทับซ้อนเราก็ขอบคุณในความเมตตาแต่เราต้องตั้งสติตัวเราที่จะพิจารณาเขาบนความไม่ไม่ลำเอียงนะคะแล้วก็พิจารณาวิธีที่เขาปฏิบัติกับคนอื่นๆด้วยไม่ใช่ซื้อซื้อของให้เราอย่างเดียวกับคนอื่นไม่เคยซื้อของฝากใครเลยเอออันนี้มันไม่ใช่ละอ่าอันนี้แสดงว่าคุณทำบนฐานที่ไม่ไม่มีความจริงใจอยู่ในนั้นนะคะหรือถ้าแม้เราดุเขาเราพูดว่าเขา เตือนเขาในความปรารถนาดีเขายังดีกับเราอยู่หรือเปล่าอ่าหรือถ้าเกิดอย่างนี้เริ่มไปนินทาแล้วเริ่มพูดลบอาจแสดงว่าคนนี้มีพฤติกรรมที่ครูไม่อยากให้เราไปตีหน้าว่าเสแสร้งนะแต่มีพฤติกรรมของความหวาดกลัวอยู่ในจิตซึ่งคนหวาดกลัวครูบอกเลยว่าอันตรายกว่าคนขี้โมโห คนขี้กลัวเนี่ยอันตรายกว่าอะไรทั้งสิ้นเขาทำได้ทุกอย่าง นะคะนั้นนั้นเราก็ต้องระวังตัวเองละคนบางคนต้องบอกตัวเองว่าเราไม่ใช่นักจิตบำบัด สอง สี่ตีนรู้พลาดนักปราชญ์ยังมีพลั้งนะคะบางครั้งอย่างตัวครูเองก็เคยเจอ ผู้ช่วยที่มาเป็นผู้ช่วยครูตอนแรกดีมากๆเลยนะแต่ว่าเขาโดนผีพนันเข้าสิง นะพอเขาโดนผีพนันเข้าสิงเขาก็เริ่มพฤติกรรมเขาก็เริ่มออกลายแล้วเริ่มไปหยิบยืมเงินทุกคนทั่วไปเริ่มขโมยของครูแล้วนะคะแต่โชคดีอย่างที่บอกค่ะว่า พอเราเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลง เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนนี้ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้ว พอเห็นปุ๊บในเดือนนั้นเราก็จับเขาได้เลยนั้นเราต้องคอยสังเกตว่าไม่ใช่หลงว่าเขาเคยดีแล้วเขาจะต้องดีต่อไปเขาเคยเลวเขาจะต้องเลวต่อไปเราดูหน้างานด้วยจิตอันเป็นธรรมนะคะมันก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงค่ะ